สวัสดีทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pop n' Roll Podcast รายการที่จะชวนทุกท่านมาพูดคุยถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสังคมผ่านมุมมองด้านการศึกษาครับ และสำหรับหัวข้อที่จะมาชวนทุกท่านพูดคุยกันในวันนี้ครับ เป็นหัวข้อเรื่องวัฒนธรรมเกี่ยวกับการแต่งกายนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าถึงประวัติการเปลี่ยนแปลงหรือวิวัฒนาการของชุดไทยของเราเนี่ยครับอย่างคร่าวๆ ตั้งแต่สมัยอยุธยาจนถึงปัจจุบันนะครับ เพราะว่าอะไรถึงต้องมาเล่ากัน เพราะว่าตอนนี้นะครับกระแสการเคลมชุดไทยของเขมรเนี่ยไม่ได้ตกลงไปเลยนะครับ ยังมีการทำอยู่เรื่อยๆในเรื่องการเคลมวัฒนธรรมนะครับ และก่อนที่จะไปพูดคุยกันในวันนี้นะครับ ก็ใครที่เข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กด subscribe ยังไงรบกวนกด subscribe ให้หน่อยนะครับ และสำหรับใครที่ต้องการจะสนับสนุนช่องง่ายๆครับ ขอเพียงท่านสละเวลาเพียงน้อยนิดนะครับ รับชมโฆษณาในช่องให้ผมสักหน่อยนะครับ ถ้ามีโฆษณาขึ้นมานะครับ เอาล่ะมาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ พูดถึงเรื่องชุดไทยนะครับ ตอนนี้คือกัมพูชาเนี่ยมีการเคลมกันอย่างต่อเนื่อง คือมันเคลมมานานและพยายามบอกว่าชุดสบายเนี่ยมันเป็นของประเทศมันมาพักใหญ่ๆแล้วนะครับ จนปัจจุบันเนี่ยเห็นมีเวทีประกวดอยู่เวทีนึงนะครับ ของอีเขมรเขาเนี่ยก็ยังมีการเอาชุดสบายเนี่ยไปใส่ให้นางงามเขาใส่กันเต็มเวทีไปหมดเลยนะครับ ก็ยังไม่หยุดที่จะเคลมกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง ใครมีหน้าที่รับผิดชอบตรงนี้ ควรทำอะไรหน่อยไหม เพราะมันจะส่งผลเสียในระยะยาวนะครับ เดี๋ยวผมจะมาขมวดสรุปตอนท้ายที่ว่ามันส่งผลเสียยังไงนะครับ มาพูดถึงชุดไทยกันก่อน ชุดไทยในสมัยอยุธยานะครับ ก็จะเป็นชุดที่เราเห็นกันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าในปัจจุบันเองเนี่ยชุดงานแต่งหรือว่างานประกวดต่างๆในประเทศเรานะครับ ก็จะมีการนำเอาชุดไทยในสมัยอยุธยาเนี่ยมาใช้ ทีนี้ชุดไทยในสมัยอยุธยาเนี่ยเอาพูดถึงชุดของผู้หญิงนะเนาะ เพราะว่าถือว่าเป็นชุดที่มีประเด็นมากที่สุดแล้ว ก็คือเป็นชุดสบายเนาะ ที่จะเห็นว่ามีสบายแล้วก็มีผ้านุ่งหนึ่งผืน โดยสบายเนี่ยนะครับที่ใส่เนี่ยก็จะนิยมใช้เป็นผ้าแพรจีน คือต้องบอกงี้ก่อนว่าชุดไทยที่เราเห็นกันสวยงามในสมัยอยุธยาเนี่ยนะครับ มีแค่ชนชั้นสูงนะ ลูกท่านหลานเธอขุนน้ำขุนนางเท่านั้นนะครับ ถึงจะได้ใส่ ไม่ใช่ว่าไพร่ฟ้าทุกคนใส่แบบนี้กันหมดไม่ใช่นะครับ มีแต่เหล่าชนชั้นสูงเนาะ ดังนั้นเนี่ยการที่จะแต่งกายแล้วบ่งบอกว่าตนเนี่ยเป็นชนชั้นสูงนะ มีความแตกต่างกับเหล่าไพร่ชั้นล่างเนี่ย ผ้าก็ต้องมีความงดงามสีก็ต้องสดลวดลายก็จะต้องวิจิตรบรรจงเป็นพิเศษเนื้อผ้าก็ต้องเป็นผ้าอย่างดีไม่ใช่เอาผ้าสักๆที่ไหนไม่รู้มาใส่นะครับดังนั้นผ้าในสมัยอยุธยาต้องบอกงี้อยุธยาเป็นเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากร่ำรวยเลยแหละครับโดยการค้าขายกับต่างประเทศเนาะถือว่าเป็นเมืองท่าในการค้าขายเนี่ยดังนั้นผ้าที่เราจะใส่กันเนี่ย ก็ต้องเป็นผ้าที่นำเข้า มีการใช้ผ้านำเข้าเพื่อบ่งบอกมีเงินมีชาติตระกูลนะสมัยนี้ก็เหมือนกันนะครับก็ยังต้องใช้สินค้าที่เป็นแบรนด์เนมจริงไหมที่จะบอกว่านำเข้ามาแบรนด์นู้นแบรนด์นี้เพื่อจะบ่งบอกว่าเราเนี่ยมีเงินมีฐานะนะสมัยก่อนก็เหมือนกันนะครับก็ต้องมีการนำเข้าผ้า ผ้าคุณภาพดีมาจากต่างประเทศเนี่ยตอนนั้นต้องบอกว่าอินเดียเนี่ยถือว่าเป็นศูนย์กลาง ของ การผลิตผ้าเลยถือว่ามีวัฒนกรรมถือว่ามีนวัตกรรมในการผลิตผ้าเนี่ยค่อนข้างสูงที่สุดเลยในโลกนะตอนนั้นนะครับดังนั้นไทยเองก็เป็นหนึ่งในลูกค้าครับที่มีการนำเข้าผ้าจากอินเดีย หรือว่าจากจีนเองกับผ้าแพรจีนที่ผมบอกไปกันนะครับก็คือต้องนำเข้ามาผ้ากับแพรจีนก็จะมีความนุ่มเวลาใส่เนี่ยก็จะไม่บาดผิวนะครับดังนั้นพอเรามีการนำเข้าจากอินเดียเนี่ยเราก็จะมี วิวัฒนาการหรือว่ามีนวัตกรรมต่างๆคือเราไม่ได้นำเข้ามาทั้งชุดเราไม่ได้แต่งตัวแบบอินเดียเข้าใจไหมครับอารมณ์ประมาณว่าเราอยากมีลายผ้าเป็นของตัวเองเนี่ยก็จะมีการออกแบบลายต่างๆเนี่ยแล้วส่งไปให้อินเดียเป็นคนเขียนลาย กลับแล้วก็ส่งกลับมาเนี่ยผ้าตรงนี้ถือว่าเป็นผ้าที่ขึ้นชื่อมากของอยุธยาก็คือผ้าลายอย่างนะครับโดยผ้าตรงนี้เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกเฉพาะผ้าเลยแค่เฉพาะผ้าเนี่ยรายละเอียดก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับอันนี้ผมจะมาพูดรวมๆกันก่อนเนาะดังนั้นเนี่ยลวดลายของผ้าต่างๆของสบายเป็นสะพักเนาะเวลา จะออกงานเนี่ยเหมือนผู้หญิงเขาจะออกงานเนี่ยเขาก็ต้อง มีแบบชุดเก่งของเขาหรือว่าเป็นชุดที่ แพงนะครับดังนั้นนอกจากสบายชั้นหล่อชั้นในที่ใส่เราก็จะเห็นจะมีสะพัก ทับเข้าไปอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นผ้าที่มีลวดลายค่อนข้างงดงามนะครับในการใส่ออกไปอวดโฉมให้เราผู้ที่เห็นเนี่ยรู้สึกว่าโอ้คนนี้นะเป็นคนรวยมีฐานะเป็นลูกขุนนั้นขุนนางเป็นลูกเจ้าพญานาหมื่นอะไรก็ว่ากันไป ดังนั้นก็จะมีการอวดเรื่องแฟชั่นเนี่ยตั้งแต่สมัยก่อนแล้วสีผ้าเองอินเดียก็ถือว่าทำได้ดีมากคือสีไม่ตกนะครับถามว่าในไทยเรามีการผลิตไหมก็มีแต่ว่าอาจจะไม่ได้สีสดขนาดนั้นนะครับดังนั้นเราผู้มีเงินมีสกุลทั้งหลายก็ไม่นิยมจะใช้นะครับก็ใช้ของนำเข้าดีกว่าเนาะ นั้นก็จะเป็นการอวดกันตั้งแต่สมัยก่อนแล้วดังนั้นเนี่ยชุดไทยที่เป็นชุดสบายและมีลวดลายแบบเนี้ย เรานำเข้ามาแทบทั้งหมดเลยนะแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้จะเป็นอีกหนึ่งประเด็นเดี๋ยวผมจะไปสรุปตอนท้ายอีกทีหนึ่งนะครับและชุดไทยที่เป็นสบายในรูปแบบนี้นะครับก็ยังคงถูกใช้ต่อกันมาจนสิ้นอยุธยา จนธนบุรีจน รัตนโกสินทร์ตอนต้นก็ยังคงใช้ชุดรูปแบบนี้มาโดยตลอด แต่ก็จะมีการพัฒนาลายต่างๆขึ้นมานะครับเพื่อความงดงามก็คือไม่ได้ใช้มาอย่างนี้ตลอดอย่างเดียวนะก็มีการพัฒนาใส่ลวดลายไปด้วยแต่แพทเทิร์นหรือแบบฟอร์มก็จะเป็นแบบนี้มาจนถึง รัตนโกสินทร์ตอนต้นเนาะ จนเข้าช่วง รัชกาลที่4ดีกว่าตอนนี้เป็นช่วงที่เริ่มวุ่นวายแล้วก็คือเหล่า ยุโรปเนี่ยเริ่มทำการล่าอาณานิคมกันนะครับโดยเหตุผลที่เขาล่าอาณานิคมเนี่ยเขาก็บอกว่าเอาประเทศฝั่งเราเนี่ยหรือว่าเอเชียเนี่ยเป็นพวกประเทศที่ยังล้าหลังป่าเถื่อนอยู่ยังด้อยพัฒนาดังนั้นเขาเนี่ยจะต้องเข้ามาช่วยพัฒนาประเทศนะก็ใช้เป็นข้ออ้างในการเข้ามายึดครองประเทศแถบนี้นะครับดังนั้นสิ่งหนึ่งที่เราใช้ในการ ตอบโต้กับนโยบายการล่าอาณานิคมก็คือการพัฒนาประเทศหรือว่าทำให้ประชาชนหรือประเทศของเราเนี่ยมีความเป็นอารยะมากยิ่งขึ้นก็ การแต่งกายก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับในช่วงรัชกาลที่4เนี่ยก็เริ่มมีการใช้การแต่งกายแบบต่างประเทศมากขึ้นแต่ว่าผ้าสบายเนี่ยก็ยังมีให้เห็นอยู่แต่ว่าผ้าข้างในเนี่ยก็จะเป็น เสื้อคอจีนนะแขนกระบอกยาวๆนะครับของผู้หญิงเนาะแล้วก็ใส่สบายทับก็น่าจะพอเห็นอยู่บ้าง จนมาเปลี่ยนแปลงเอา หนักๆเลยเนี่ยหรือว่าครั้งใหญ่เนี่ยก็คือยุคของรัชกาลที่5นะครับ โดยรัชกาลที่5เองเนี่ย ก็ทำตาม แนวเดิมนะครับการพัฒนาประเทศเนาะมีการออกไปดูงานที่ต่างประเทศแล้วก็เอากลับเข้ามาปรับใช้ในประเทศมีการพัฒนาประเทศให้มีความเป็นอารยะมากมากเพื่อที่จะป้องกันการล่าอาณานิคมจากทางยุโรปนะครับ เราเองก็มีการปรับเปลี่ยนเครื่องแต่งกายเนาะก็ที่บอกแหละว่าเครื่องแต่งกายของ ชนชั้นไพร่เนี่ยก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเนาะแต่ที่เอามาให้ดูเนี่ยก็คือจะเป็นชุดที่เรียกได้ว่ามีความงดงามเนาะเราถือว่าเป็นเอกลักษณ์ในยุคนั้นเลยก็คือชุดของผู้ชายที่ใส่เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูเนาะก็เขาเรียกชุดราชปะแตนอันนี้เชื่อว่าทุกคนรู้จักกันนะครับ งานแต่งเราก็ยังใช้ชุดราชปะแตนอยู่นะเราไม่ได้ใส่ชุดสมัยอยุธยาโอเคไหมแล้วก็ใส่ชุดราชปะแตนก็มีการไปดูงานที่อินเดียนะครับแล้วก็เอามาปรับใช้ในชุดราชปะแตนแต่ท่อนล่างของเราก็ยังนุ่งโจงกระเบนอยู่เหมือนเดิมนะครับเพื่อ คงความเป็นไทยเอาไว้โดยผ้าที่ใช้ในการทำโจงกระเบนเนี่ยก็ยังคงเป็นผ้าที่นำเข้าอยู่เหมือนกันเพื่อบ่งบอกถึงชนชั้นนะครับเรื่องชนชั้นเรื่อง นั่นแหละเชื้อสายอะไรพวกนี้นะครับก็ยังถือว่า ฝังลึกมาอยู่ในวัฒนธรรมของไทยผ้าที่มันนุ่งเป็นโจงเนี่ยก็เรียกผ้าม่วงนะครับ ไม่ใช่ผ้าสีม่วงนะเป็นผ้าม่วงที่นำเข้ามาจากจีนเมืองม่วงของจีนนะครับถือว่าเป็นผ้าที่หายากและมีคุณค่ามากๆโดยเมื่อนำเข้ามาแล้วก็จะใช้ในเฉพาะเหล่าลูกท่านหลานเธอเหมือนเดิมเลยครับเหล่า ข้าราชการชั้นสูงก็จะมีสิทธิ์ได้ใช้พวกนี้ก็ทางรัฐทางหลวงก็จะมีการ พระราชทานให้อะไรเงี้ยก็เป็นหนึ่งในเครื่องประกอบยศนะครับมันมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วเนาะแล้วของทางฝั่งผู้หญิงเองเนี่ยก็จะเป็นเสื้อแขนกระบอกฟูๆนะครับก็เรียกว่า เสื้อทรงหมูแฮมก็คือมันเหมือนขาหมูแฮมของทางยุโรปนะครับคือเป็นขาเลยแล้วตรงนี้ก็ป่องๆเนาะแล้วก็เป็นขาหมูอะไรก็เลยทรงหมูแฮมแต่ก็มีการดัดแปลงนะครับแต่ ในฝั่งยุโรปเนี่ยก็คือจะเป็นชุดเต็มยาวลงไปเป็นกระโปรงคลุมเท้าเลยแต่บ้านเรามันร้อนนะครับก็มีการดัดแปลงก็ ตัดซะเหลือแค่ครึ่งตัวพอแล้วท่อนล่างเนี่ยก็ใส่เป็นโจงกระเบนเหมือนกันนะครับทั้งชายทั้งหญิง ทีนี้พอมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ขึ้นเนี่ยเราจะเห็นว่าสบายตัวสบายเนี่ยมันหายไปแล้ว มันหายไปจากในระบบ ชนชั้นและเพื่อพัฒนาเนี่ยแหละให้มีความเป็นอารยะมากขึ้นนะครับแต่ถามว่ายังอยู่ไหมก็ยังอยู่แต่แค่อาจจะไม่ได้ถูกนำมาใช้ในวงการราชการ แล้วหลังจากนี้นะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างถี่ๆเลยนะครับในเรื่องของชุดเพราะว่าการล่าอาณานิคมเนี่ยมันก็เข้มข้นขึ้นมากๆขณะเราพัฒนาประเทศมีทางรถไฟมีชุดที่ดูมีความเป็นยุโรปมากยิ่งขึ้นเนี่ย ทาง ยุโรปเองเนี่ย หรือฝรั่งเศสนะครับอยู่นั้นก็มีความต้องการอ่ะที่ต้องการแผ่นดินไทยให้ได้คือแย่งต้องแย่งกันแย่งประเทศไทยเนี่ยไปเป็นของตัวเองให้ได้เพื่อเป็นการแผ่ขยายอำนาจของประเทศของตนนะครับไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกลนะครับในยุคนั้นก็จะเห็นว่าเราเนี่ยสูญเสีย ดินแดนไปค่อนข้างเยอะนะครับในยุคนั้น ต่อมานะครับในช่วงยุครัชกาลที่6ที่7เนี่ยชุดก็มีการเปลี่ยนแปลงมาอีกก็ต้องบอกว่ายุโรปเนี่ยเขาเป็นผู้นำด้านแฟชั่นเนาะดังนั้นเมื่อทางยุโรปเนี่ยเขามีการเปลี่ยนแปลงเราต้องเปลี่ยนตามเหมือนกันเพื่อให้ทันแฟชั่นของทางยุโรปก็จะเป็นชุดสไตล์แกสบี้นะครับซึ่ง ตัวผมเองก็ไม่ได้คุ้นเคยกับชุดพวกนี้เท่าไหร่แต่ถ้าจะเห็นก็เป็นพวกงานเลี้ยงงานปาร์ตี้แล้วก็ให้ธีมการแต่งตัวเป็นเรื่องชุดแกสบี้อะไรเงี้ย เพื่อ ให้เราเนี่ยมีความทันหรือว่าทันสมัยหรือเข้ายุคเข้าสมัยกับของทางยุโรปเนาะเพื่อบอกว่าเราเนี่ยไม่ได้เป็นชาติที่ล้าหลังนะครับ ต่อมาหลังจากชุดยุคแกสบี้นะครับก็จะไปยุค ก็จะไปเปลี่ยนแปลงอีกทีในยุคของจอมพลป.นะครับ ก็มีการออกกฎอันนี้คือเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อีกแล้ว ออกกฎเลยว่าจะต้องแต่งตัวอย่างไรห้ามนุ่งสโลงติดต่อราชการต้องใส่เสื้อเท่านั้นต้องโอ้โหกฎระเบียบเยอะแยะเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกของแต่ละชุดแต่ละผ้าเอาไว้นะครับตอนนี้อันนี้ก็คือขอพูดรวมๆก่อนนะเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปแล้วก็สำคัญเลยที่เป็นจุดเด่นของยุคนี้ก็คือไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายชุดสุภาพก็คือต้องใส่หมวก ให้ลองนึกถึงเชอร์ล็อกโฮมใครเคยดูเรื่องเชอร์ล็อกโฮมอ่ะก็จะเป็นชุดผู้ดีอังกฤษประมาณนั้นนะครับก็ใส่ถูกแล้วก็มีหมวกอะไรเราก็ต้องใส่หมวกเหมือนกันดังนั้นยุคนี้ ก็เลยเป็นยุคที่เราเรียกว่ามาลานำไทยมาลาก็คือหมวกนะก็เป็นยุคมาลานำไทยก็จะมียูนิฟอร์มหรือเครื่องแบบเนี่ยอีกแบบนึง ตอนนั้นจอมพลป.ก็เรียกได้ว่า fix มากเลยนะออกกฎขนาดสีก็ยังบังคับใช้ว่าต้องเป็นสีนี้สีนี้เท่านั้นนะครับ จนมาถึงปัจจุบันเราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของชุดเนี่ยค่อยๆเปลี่ยนมาจนกลายเป็นชุดปัจจุบันเนี่ยเหมือนว่ากฎเกณฑ์การแต่งตัวเนี่ยมันหายไปแล้วมันลดน้อยลงไปดังนั้นการแต่งตัวของเราก็จะเสื้อเหมือนชุดลำลองที่เราใส่นะครับเหล่าไพร่ฟ้าทั้งหลายประชาชนก็จะเสื้อแขนยาวกางเกงขาสั้นอะไรก็แล้วแต่แฟชั่นที่เรารับมาเพราะโลกมันมีความเป็นโลกาภิวัตน์มากยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็สไตล์การแต่งตัวเนี่ยก็ ปรับเปลี่ยนและมีความเป็นฟรีสไตล์มากขึ้นแต่ก็อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นนะครับไม่ได้ขนาดแบบคุณจะแก้ผ้าเดินอะไรเงี้ยก็มีชุดมีสไตล์แล้วแต่ใครจะชอบแบรนด์ไหนชอบสไตล์ของใครก็เอามาใส่กันไปเนาะ จนถึงชุดไทยที่เป็นเอกลักษณ์ในปัจจุบันที่มีการขึ้นทะเบียนของยูเนสโกเนี่ยที่เรียกว่าชุดไทยพระราชนิยมตรงนี้นะครับ พระพันปีหลวงหรือว่าสมเด็จพระราชินีนาถในรัชกาลที่9เนี่ย ทรงเล็งเห็นและไม่รู้ว่าท่านเห็นอนาคตหรือรู้หรือเปล่าว่าอีเขมรนั้นมันจะเคลมชุดเรานะท่านก็เลยมีการ พัฒนาแล้วก็มีการวิจัยนำเอาชุดไทยในอดีตนะครับตั้งแต่สบายมาเลยมีการมาดัดแปลงมีการมาปรับปรุงให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นแล้วท่านเองก็มีการสนับสนุนการ ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมนะก็เป็นชุดผ้าไหมนะครับแล้วก็มีการพัฒนาชุดขึ้นมาสำหรับสตรีนะครับ8ชุดโดยตั้งชื่อตามตำหนักต่างๆพระราชวังนะตรงนี้ก็เดี๋ยวมาแจงรายละเอียดกันอีกทีนึงนะครับต้องทำคลิปแยกจริงๆเดี๋ยวจะยาวเกินไป ก็กำลังขึ้นทะเบียนยูเนสโกนะแล้วเป็นชุดที่งดงามมากๆก็นำมาตั้งแต่สมัยอยุธยาเนี่ยรวบเข้ามาเลย ถ้าเป็นชุดของฝั่งชายก็ ถ้าพูดถึงนายกอะนายกเราคุณจะต้องเห็นแน่ๆแหละพูดถึงนายกสักคนหนึ่งเนี่ยแทบจะทุกคนเลยดีกว่าก็จะเป็นชุดผ้าไหมนะครับนั่นก็เป็นหนึ่งในชุดไทยพระราชนิยมเนาะ ดังนั้นพอมีการผลักดันนำเอาชุดเก่าๆพวกนี้มาใช้อะมันมีความงดงามไงมันสวยงามมากดังนั้นผมเชื่อว่าอีเขมรเนี่ยมันเห็นนะมันอยากได้ไงมันก็เลยพยายามเคลมว่าเป็นของมันแต่ผู้ออกแบบหรือผู้ริเริ่มนี่ก็ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมในปัจจุบันเนี่ยเรามีลายเส้นหรือลิขสิทธิ์เนี่ยแน่นอนครับ 100% ทั้งนั้นในยุคของรัชกาลที่9เนี่ย เวลาท่านออกงานต่างประเทศนะครับ องค์พระพันปีหลวงในเวลาเสด็จตามด้วยเนี่ยก็จะใส่ชุดไทยพระราชนิยมนี่แหละเป็นการโปรโมทมาตั้งแต่ยุคนั้นเลยคือโปรโมทมาอย่างยาวนานอ่ะต่างชาติเห็นมีการถ่ายวิดีโอถ่ายภาพก็จะเห็นชุดนี้เรียกได้ว่าเป็นถือว่าเป็นพรีเซนเตอร์คนสำคัญนะเป็นคนออกแบบด้วยนะท่านทรงเก่งมากๆเลยและดังนั้นเนี่ยพออีเขมรมาเห็นเขาพยายามจะเคลมไป แต่มันทำอะไรได้ไม่มากนะครับมันก็พยายามเอาไปแล้วก็บอกลอยๆแล้วก็สอดไส้เข้าไปในประเพณีงานแต่งของมันนะครับที่บอกว่าเดินจับชายจูงไอเนี่ยของมันอ่ะชายผ้าผู้หญิงแล้วก็โบราณแล้วก็เอาชุดไทยบ้างชุดคลุยบ้างอะไรเงี้ยไปใส่แล้วแบบ มันพยายามสอดไส้อ่ะแต่คือไม่ได้ดูถึงรากฐานหรือประวัติความเป็นมาแล้วก็ถามว่ามันเป็นไปได้ไหมที่มันจะเป็นวัฒนธรรมร่วมในสมัยอยุธยาตรงนี้ผมเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้1,000,000%เลยเพราะอะไรเพราะการค้าในสมัยอยุธยาเนี่ยถูกผูกขาดโดยพระคลังสินค้าดังนั้นเนี่ยผ้าที่มีการนำเข้าส่งออกไปเขียนลายต่างๆเนี่ยมันถูกจัดการโดยกิจการของพระคลังสินค้าในยุคอยุธยาทั้งหมดนะครับ ซื้อก็พระคลังขายก็พระคลังแล้ว ชนชั้นไพร่ในประเทศไทยหรือว่าประชาชนในยุคนั้นในอยุธยาก็ไม่มีสิทธิ์ได้ใส่เสื้อผ้าพวกนี้ก็ที่บอกไปนะครับมีสิทธิ์แต่เหล่าชนชั้นสูงเชื้อพระวงศ์ลูกท่านหลานเธอ ดังนั้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะเอาชุดเหล่านี้ไปให้อีประเทศด้อยค่าพวกนั้น เราไม่ได้มีความสัมพันธ์อันดีกับเขมรเข้าใจไหมในช่วงนั้นนะดังนั้นเราก็ไม่ได้ไปต้องแบ่งอะไรพวกมันเรามีและถามว่าเรารับเอามาจากเขมรไหมต้องบอกว่าไม่ใช่นะเรามีความหยิ่งในวัฒนธรรมของเราถามว่าหยิ่งอย่างไร เราติดต่อค้าขายกับทางยุโรปเนี่ย มาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วใช่ไหมที่เรือสำเภาเข้ามาเนี่ยดังนั้นเราต้องเห็นการแต่งกายหรือวัฒนธรรมของทางฝรั่งเขาเนี่ย มาก่อนแล้วแล้วทำไมเราไม่เปลี่ยนไปใช้อย่างเขาล่ะเพราะเรามีความหยิ่งในวัฒนธรรมของเราไงเราก็เลยยังคงเป็นใส่ชุดทรงแบบสบายแบบนี้อยู่นะครับแล้วมันก็เหมาะแล้วก็แมทกับภูมิอากาศของบ้านเราด้วยแต่เรามีการปรับปรุงโดยการส่งออกนำเข้าผ้าเขียนลายโดยประเทศอินเดียนะเป็นผ้า import เข้ามามีมูลค่ามากเราปรับปรุงตรงนี้แต่เราไม่ได้ปรับปรุง pattern หรือว่าแบบฟอร์มของชุดเราก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของไทยในสมัยอยุธยาอยู่นะครับ ดังนั้นเราไม่เอามาจากเขมรแน่นอนและอีเขมรก็ไม่เคย มาตีอยุธยาแล้วเอาอยุธยาไปเมืองขึ้นตรงนี้ต้องบอกว่าการไหลของวัฒนธรรมมันไหลเหมือนน้ำมันจะไหลที่สูงลงที่ต่ำประเทศมีประเทศมหาอำนาจนะครับอย่างยุโรปเวลามาตีหรือว่ายึดประเทศแถบเราได้เนี่ย เขาก็จะยัดเยียดเอาวัฒนธรรมของเขาเนี่ยให้เรา โอเคไหมคือเขาจะไม่มาเลียนแบบ ประเทศที่เป็นทาสอ่ะเขาก็เป็นเจ้าอาณานิคมเขาต้องเอาวัฒนธรรมเขาที่เขาคิดว่าวัฒนธรรมของเขาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีงามดีที่สุดแล้วยัดเยียดให้คนที่เป็นทาสดังนั้นเราไม่เคยเป็นทาสของอีเขมรดังนั้น เราไม่มีความจำเป็นต้องไป เลียนแบบมันแล้ว ดังนั้นเนี่ยวัฒนธรรมตรงนี้มันไม่มีการไหลซึมกันอยู่แล้วผมเชื่อว่าเขมรแม่งก็มี ความหยิ่งในวัฒนธรรมของมันอ่ะถ้ามันได้ประเทศใครมาเป็น ทาสมันก็ต้องยัดเยียดการแต่งกายของมันให้ประเทศนั้นแต่ของไทยอยุธยากับเขมรนั้นผมว่าไม่มีการไหลซึมเรื่องของเสื้อผ้าแน่นอนเพราะต่างคนก็ต่างหยิ่งในวัฒนธรรมของตัวเองนะครับ แล้วอยู่ดีๆวันดีคืนดีวันนี้มันเห็นว่าชุดไทยเราสวยแล้ว มันไม่เอาแล้วชุดซัมปอร์ตชุดอะไรของมันไม่เอาแล้วมันจะเอาชุดไทยหรือชุดสบายเนี่ยนะครับ มันเป็นการกระทำอย่างเลวนะครับที่มัน เป็นเรื่องที่ไม่ดีเลย ซึ่ง เอาไปใส่ไม่ว่าเสือกบอกว่าตนเองเป็นต้นฉบับ แล้วจะบอกว่าจากในกำแพงไม่มีครับ นางอัปสราไม่ได้ใส่ชุดสบายนะ ดังนั้นเนี่ย <coughs> ถามว่าทำไมมันถึงเป็นข้อเสีย เพราะว่าวันนี้ เราออกมาต่อต้าน เราออกมาพูด เราออกมาคอมเมนต์ต่างๆกันเนี่ยมันก็ยังทำอยู่ มันก็ยังใส่กันอยู่นะครับ กระทรวงมันก็ให้ท้ายกัน แต่ทางไทยเราเองไม่เห็นจะปกป้องเลย มันบอกว่าอ๋อส่งเรื่องอยู่ขึ้นยูเนสโกไปแล้ว เราส่งแค่ชุดไทยพระราชนิยมนะ ชุดตั้งแต่สมัยอยุธยา รัตนโกสินทร์ เราไม่ได้ส่งชุดพวกนั้นไปนะ เราส่งแค่ 8 ชุดของชุดไทยพระราชนิยมขึ้นยูเนสโกเท่านั้น ดังนั้นมันใส่สบายเฉยๆ มันก็ลอยชายของมันไป แล้วเดี๋ยวมันก็ปักผ้าปักอะไรเลอะเทอะของมันแล้วเราก็ไม่เห็นไงบางที มันก็แอบโปรโมทของมันไปเรื่อย วันนี้เราอาจจะพูดได้ว่าเรายังเห็นอยู่ว่ามันเป็นของไทย แต่ในอนาคตอีก 50 ปี 100 ปี 200 ปีอะ อีลูกหลานเหลนหลนพวกมันก็จะบอกว่าอ๋อชุดสบายเนี่ยชุดเนี่ยก็เห็นปู่ย่าตายายใส่มาตั้งแต่100 ปีที่แล้วละ นะดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าเอ้า มันก็อ้างอ่ะแล้วถามว่าลูกหลานเราก็อ้างเหมือนกันว่าเรามีมาตั้งแต่อยุธยานู่นเนี่ยมันก็อ้างของมันไปเรื่อยก็รู้อยู่ว่ามันทำข้อมูลปลอมเก่งแค่ไหนมันหลอกลวงคนในประเทศของมันหนักหน่วงเอางี้เหมือนกับอาหารดีกว่าสมมุติมันเอาผัดกะเพราเนี่ยไปทำที่บ้านมันขาย แล้วมันก็บอกว่าผัดกะเพราเนี่ยเรียนมาจากประเทศไทยนะตอนที่เคยมาทำงานที่ไทยแล้วก็ไปทำขายที่กัมพูชาอ่ะฟังแล้วเราเหมือนจะชื่นใจ แต่อย่าลืมนะครับว่าวันนี้มันบอกคนคนนี้เขาซื่อสัตย์เขาบอกว่ามาจากประเทศไทยใช่ไหม และลูกมาล่ะมารับช่วงต่อหลานมันลูกค้ามันที่มาขโมยสูตรไป ไม่ได้รับรู้นะครับว่ามาจากประเทศไทยมันก็รับรู้ว่ามันเอามาจากอีแม่ค้าคนนี้แล้วมันก็จะส่งต่อสูตรเนี้ยต่อไปเรื่อยๆดังนั้นอีก100 ปีมันก็จะบอกว่าอ๋อ ปู่ย่าตายายมันก็ทำมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายแล้วใช่ไหมและข้อมูลอันเป็นจริงที่บอกว่ามาจากประเทศไทยในคนแรกที่เอาไปขายเนี่ยแม่ค้าคนนี้มันก็สูญหายไปไงมันก็เหลือแต่คำบอกเล่าที่บอกว่า มันก็เรียนมาจากอีกคนเขมรนี่แหละมันทำมาดังนั้นถ้าวันนี้เราไม่ตัดไฟแต่ต้นลมเราปล่อยให้มันยืดเยื้อเรื้อรังต่อไปเนี่ยมันจะเป็นปัญหาที่ใหญ่มากๆนะครับดังนั้นก็ ฝากเป็นคำถามสำหรับพวกเราดีกว่าเนาะในวันนี้ว่าท่านที่ผู้เข้ามาฟังนะครับ มีแนวทางไหมจะทำอย่างไรในการหยุด การเคลมวัฒนธรรมของเขมรนะครับ ที่พยายามจะเอาทุกอย่างเลยของไทยไปคือไม่พอใจของตัวเองนะเห็นของไทยสวยก็จะเอาของไทยเราไปเคลมทุกอย่างเลยแล้วต่อให้เราออกมาคอมเมนต์ด่ามันในคลิปต่างๆที่มันทำออกมามันก็ไม่สามารถหยุดการเคลมของมันได้นะมันก็ยังทำหน้าด้านทำต่อนะครับ ดังนั้นเนี่ยถามว่าในบริบทของเราอันเป็นประชาชนธรรมดาเนี่ยเรา ควรมีส่วนร่วมหรือมีแนวทางการปฏิบัติตนอย่างไรในการหยุดการเคลมหรือขโมยวัฒนธรรมตรงนี้นะครับ ซึ่งอาจจะส่ง ส่งคำถามนี้ไปถึงเราผู้ที่มีอำนาจไม่ถึงนะครับว่าทำไมคุณถึงไม่จัดการเรื่องนี้สักทีคุณมองมันเป็นแค่เรื่องเล็กๆเหรอครับ ดังนั้นผมเชื่อว่าทุกท่านที่เข้ามาฟังเนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีแนวคิดเดียวกับผมนะคือ มองเห็นแล้วก็เล็งเห็นถึงคุณค่าของวัฒนธรรมอันเป็นทุนของวัฒนธรรมที่จะส่งต่อแล้วก็พัฒนาต่อยอดเราไม่ใช่แค่รักษาวัฒนธรรมไทยนะแต่เราต้องต่อยอดเหมือนกับชุดไทยพระราชนิยมเนี่ยก็ไม่ใช่ชุดที่อยู่ในแพทเทิร์นเดิมตั้งแต่สมัยอยุธยาแต่เป็นชุดที่มีการต่อยอดและปรับปรุงให้งดงามมากยิ่งขึ้นดังนั้นเรามีวัฒนธรรมหลายๆอย่างเลยครับที่รอการสืบทอดแล้วก็ปรับปรุงให้มันดียิ่งขึ้นเพื่อส่งต่อส่งออกไปให้ต่างประเทศรับรู้ก็คือเราก็ยังคงต้องโปรโมทประเทศต่อไปนะ ดังนั้นสำหรับคลิปนี้รู้สึกจะเริ่มยาวแล้วเดี๋ยวยังไงก็คงต้องฝากไว้เท่านี้ครับส่วนรายละเอียดของชุดแต่ละยุคเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำแยกเป็นคลิปให้อีกทีนึงในสัปดาห์นี้แหละก็คือหาข้อมูลไว้แล้วค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวจะค่อยๆมาทยอยทำให้ท่านผู้ฟังได้เข้ามาฟังกันครับแล้วสำหรับใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ กด Subscribe ผมหน่อยนะแล้วสำหรับใครที่รับชมคลิปนี้หรือไปชมคลิปย้อนหลังอื่นๆแล้วเจอโฆษณายังไงสนับสนุนช่องโดยการชมโฆษณาให้ผมหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ Pop n' Roll Podcast คงต้องฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ